สวัสดีครับ พบกับผมหมวดนิพนธ์ วันนี้กับผมขอนำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับหลักธรรมการทำงานให้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คืออิทธิบาทสี่ ในหนังสือวิชาการศาสนาและศีลธรรมสำหรับหลักสูตรนายสิบอาวุโส พูดถึงเกี่ยวกับหลักการครองงานอิทธิบาทสี่ อิทธิแปลว่าความสำเร็จ บาทแปลว่าทางหรือสิ่งที่ช่วยนำทาง เมื่อนำมารวมกัน อิทธิบาทแปลว่าทางแห่งความสำเร็จ ความสำเร็จหมายถึงการได้บรรลุเป้าหมายตามที่บุคคลได้ตั้งไว้ ซึ่งอาจเป็นเป้าหมายกว้างๆไม่ได้กำหนดลักษณะและระยะเวลาแน่นอน เช่น ตั้งความหวังไว้ว่าวันหนึ่งจะต้องเป็นนักกีฬาระดับชาติ หรือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง หรือเป้าหมายนั้นอาจเป็นเป้าหมายที่ระบุเวลาหรือขีดขั้นไว้อย่างแน่นอน เช่น ตั้งเป้าหมายว่าสิ้นเดือนนี้จะต้องท่องศัพท์ภาษาอังกฤษให้เพิ่ม ห้าสิบ คำ หรือภายใน สาม ปีนั้นจะต้องสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรให้ได้ ในชีวิตของแต่ละคนย่อมมีเป้าหมายและมีวิธีการของตนที่จะสำเร็จแตกต่างกันไป รูปแบบของความสำเร็จก็มีต่างๆกัน บางคนตั้งเป้าในการศึกษา บางคนตั้งเป้าหมายในการทำงานและอาชีพ บางคนตั้งเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวและครอบครัว แต่ทุกคนเหมือนกันคือเป้าหมาย เป้าหมายจะเป็นผลดีแก่ตัวเอง เป้าหมายที่ดีนอกจากจะเป็นผลดีแก่ตัวเองแล้ว ก็ควรจะไม่เป็นผลร้ายแก่สังคม ความสำเร็จของสังคมเป็นผลรวมของความสำเร็จของคนแต่ละคนไม่อาจแยกออกจากกัน เช่น ทีมฟุตบอลไทยจะชนะ ความสำเร็จของส่วนรวมก็คือผลของส่วนรวม ผลของเป้าหมายที่นักฟุตบอลแต่ละคนได้ตั้งเอาไว้ นอกจากเป้าหมายต้องชอบธรรม เป็นผลดีแก่ตนและสังคมแล้ว วิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นก็ต้องชอบธรรมด้วย มิใช่ได้มาด้วยการทุจริต คิดไม่ชอบ คดโกง เป็นต้น ถ้าเราใช้วิธีที่ไม่ชอบ ในการสร้างความสำเร็จให้กับตนเอง ความสำเร็จนั้นมักจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เป็นผลเสียหายแก่สังคมโดยส่วนรวม ดังนั้นบุคคลที่ได้เชื่อว่าจะมีผลสำเร็จในชีวิตของตนและสังคม ย่อมต้องรู้จักใช้วิธีการที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรม เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ดี มีคุณประโยชน์ทั้งต่อตนเองและสังคม วิธีการที่บุคคลจะพึงใช้ในการสร้างความสำเร็จในชีวิตนั้น ในทางพระพุทธศาสนามีคุณธรรมอยู่ข้อหนึ่งเรียกว่า อิทธิบาทสี่ ซึ่งมีองค์ประกอบอยู่สี่ประการคือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ฉันทะหมายถึงความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น วิริยะหมายถึงความพยายามหมั่นประกอบในสิ่งนั้น จิตตะคือความเอาใจใส่ฝักใฝ่ในสิ่งนั้น วิมังสาคือการพิจารณาไตร่ตรองหาเหตุผลสิ่งนั้น คำอิทธิบาทสี่ ฉันทะ แปลว่า ความพอใจในการกระทำกิจการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือการทำงาน ถ้าขาดความพอใจที่จะทำหรือความต้องการที่จะทำ ไม่มีความปรารถนาอย่างจริงจังกับงานนั้น งานนั้นก็จะสำเร็จไม่ได้ เพราะเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ งานง่ายก็จะกลายเป็นงานยาก งานเบาก็กลายเป็นงานหนัก เพราะขาดความเต็มใจ กลายเป็นคนจับจดทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง ทำไปก็ทิ้งเสียกลางคัน ทำให้ไม่ก้าวหน้า ไม่มีใครเชื่อ ดังนั้นประการแรก เราต้องสร้างฉันทะในการทำงานเสียก่อน ให้เกิดความพอใจ สนใจ และเต็มใจที่จะทำ ไม่ว่างานนั้นจะยากหรือง่าย หนักหรือเบา ก็มีโอกาสลุล่วงความสำเร็จไปได้โดยง่าย สอง วิริยะ แปลว่าความเพียร ความเพียรในการทำงานทุกอย่าง การทำงานทุกอย่างย่อมมีความลำบาก อุปสรรค บ้างไม่มากก็น้อยแตกต่างกันไป ถ้าไม่มีความขยันหมั่นเพียร อดทน และพยายามฝ่าฟันอุปสรรค ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ถึงจะมีใจรักใคร่ในงานนั้น ก็มิได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จลงได้ การท้อแท้เกิดขึ้นได้กับทุกคน บางคนท้อแท้เพราะไม่มั่นใจในความสามารถของตนเอง บางคนท้อแท้เพราะคิดการใหญ่เกินไป ทำให้เกินความสำเร็จได้ยาก ทางแก้คือสำรวจความสามารถของตนให้ละเอียด อย่าเข้าข้างตัวเองหรือดูถูกตัวเองมากเกินไป พยายามเปรียบตัวเองกับตัวเอง คือเปรียบเทียบดูว่าวันนี้กับเมื่อวานเราทำงานได้แตกต่างกันเท่าไหร่ และพรุ่งนี้เราควรรู้ได้ว่าอะไรเท่าไหร่ เวลานั้นเท่าไหร่ การเปรียบเช่นนี้ก่อให้เกิดกำลังใจ มีมานะทำงานด้วยกำลังกายตามความสามารถจนก้าวหน้าสำเร็จลุล่วงไปได้ ไม่เกิดความเกียจคร้าน หรือกลายเป็นคนไร้ความสามารถ ซึ่งเป็นผลเสียต่อชีวิต สาม จิตตะ แปลว่าความเอาใจใส่ เป็นการตั้งจิตให้แน่แน่วในสิ่งที่ทำ ตั้งใจจดจ่อกับเรื่องตนที่ตนกำลังทำ ไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปสู่เรื่องอื่น คนที่ทำอะไรขาดความตั้งใจมั่นอยู่ในเรื่องนั้น ย่อมยากที่จะทำงานให้สำเร็จได้ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้เวลานาน เพราะความคิดไม่ต่อเนื่องกันตลอด เป็นเรื่องเดียวเวลานี้คิดเรื่องนั้น จิตใจไพร่ไปนึกถึงสิ่งอื่นแล้ว กลับมาเรื่องนี้ใหม่ กลับไปเรื่องนู้นอีก งานที่ทำอยู่ก็ไม่เกิดผลสำเร็จ หรือถ้าสำเร็จก็ไม่ผล ไม่มีผลดีตามนั้น ไม่นับว่าทำงานได้ดี กลายเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่าเอาดีอะไรไม่ได้สักอย่าง สักแต่ว่าทำงานให้แล้วเสร็จเท่านั้น แต่ถ้ามีจิตใจจดจ่อกับสิ่งที่ทำ ความคิดก็จะพุ่งมาที่จุดเดียว ก็ย่อมมีพลังผลักดันให้งานสำเร็จไปอย่างน่าชื่นชม เมื่อแสงอาทิตย์ที่มารวมกันเป็นจุดเดียว กระจกนูนย่อมมีพลังเผาไหม้ได้ คนที่มีจิตใจฝักใฝ่กับงานของตนเองนั้น ย่อมได้รับการเชื่อถือให้ทำงานต่างๆ จากคนทั้งปวง เป็นหนทางพาไปสู่ความสำเร็จ สี่ วิมังสา แปลว่า การพิจารณาสอบสวน เป็นการใช้เหตุผลพิจารณาตรวจสอบ สิ่งที่ทำให้ละเอียดถี่ถ้วน เพื่อให้ได้งานที่ดีที่สุด ก่อนจะลงมือทำการ ทำงานจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเป็นขั้นตอน ตริตรองใคร่ครวญถึงปัญหาที่อาจมี หาทางแก้ไขด้วยสติปัญญา เวลากระทำก็ดำเนินการเป็นขั้นๆ เป็นการประเมินผลและละขั้นว่าเป็นตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ ถ้าไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ก็ต้องสำรวจดูว่ามีปัญหาหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้น จะต้องตรวจตาหาเหตุผล แล้วคิดวิธีแก้ไขปรับปรุงถึงข้อผิดพลาด ให้งานนั้นมีประสิทธิภาพไปเรื่อยๆ คนที่ทำงานด้วยความหมั่นตริตรอง พิจารณาหาทางแก้ไข ตรวจสอบข้อดีข้อเสีย ย่อมรู้จักใช้เวลาในการทำงานอย่างมีค่า ไม่ต้องเสียเวลากลับมาเริ่มงานใหม่ กลายเป็นคนที่มีคนยกย่องนับถือ อยากให้เป็นผู้นำในการทำกิจการต่างๆ เป็นหนทางแห่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานของตน และนำความสำเร็จมาสู่ส่วนรวม คุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง งานที่ทำก็จะสำเร็จลงไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องที่ต้องต่อเนื่องกันตลอด ถ้าเรามีความพอใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ไม่ลงมือกระทำ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มีสิ่งนั้น แต่ถ้าเราลงมือกระทำโดยขาดความเพียรพยายาม ทำแล้วเกิดความท้อแท้ งานนั้นก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เราจึงต้องตั้งจิตให้แน่แน่วในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ไม่วอกแวก ไม่ฟุ้งซ่าน ความเพียรจึงจะดำเนินไป การทำงานโดยขาดการพิจารณาไตร่ตรองหาเหตุผลให้รอบคอบ และไม่ได้คิดหาหนทางหนีทีไล่สำหรับการแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ แม้จะทำด้วยความเพียรพยายามใดก็ตาม งานนั้นก็ไม่อาจลุล่วงไปด้วยดี ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติให้ครบทั้งสี่วิธีโดยไม่ขาด จึงประสบความสำเร็จได้ ขอบคุณที่มาหนังสือวิชาการศาสนาและศีลธรรมสำหรับหลักสูตรในสิบอาวุโสเอาไว้เป็นข้อคิดและเตือนใจ สำหรับผู้ปฏิบัติงานทั้งหลาย ขอบคุณครับ